ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ผมก็ยังติดอยู่ในภารกิจที่ 28 นะครับ ก็สังหารไททัน ตอนนี้ก็ได้มา 1,400 แล้วครับ ก็เหลืออีกแค่ประมาณ 1,000 ก็จะผ่านแล้ว แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสครับ ใน ปฏิบัติการ E นี่ผมก็ถึงเลเวล 59 แล้ว ก็อีกนิดเดียวก็จะได้เหรียญ 600 แล้วครับ ขาดไปอีกแค่ 3 ตอนนี้ได้ 2 แล้ว 2/5 ก็เดี๋ยวมันจะมีดูโฆษณาครับวันละ 2 แต้ม ผมดูโฆษณาอีก 2 วันก็ได้ 600 แล้ว ก็ไม่ต้องไปซีเรียสครับ ยังไงก็ 600 ได้ไปเปิดอีก 2 ช่อง เปิดกล่องรางวัลนะครับ ผมก็เปิดไปกี่ช่องแล้วเนี่ย 10 ช่องแล้วมั้ง ผมได้ไททันใหม่เอาเปิดไป 5 ช่อง ผมได้ไททันใหม่ก็จากเปิดกล่องที่ 6 เนี่ยแหละครับ ได้ไททันตัวที่อัพมาเล่นก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าโชคดีมาก เปิดไป 5 กล่อง กล่องที่ 6 ก็ได้รางวัลตัวนี้มาเลย เพราะว่าเป็นตัวที่ยังไม่มีครับ ส่วน EP นี้เดี๋ยวผมจะมาลองเล่น Phantom ดู Phantom นี่ผมได้มาตั้งแต่แรกๆ แล้วก็เล่นอยู่พักนึงครับ อัพมาแค่เลเวล 7 เอง แล้วพอได้หุ่นใหม่ก็เลยทิ้งเลย ไม่ได้หยิบมาเล่นเลยครับเจ้า Phantom เดี๋ยวผมว่าจะอัพเขาขึ้นมาสักเวล 9 เวล 7 นี่เปิดโมดูลได้แค่ 2 ช่อง อัพขึ้นมาสัก 10 ดีกว่า ก็จะได้หยิบสลับมาเล่นบ้างครับ ส่วนพลขับ Phantom ผมไม่มี ก็ตอนแรกก็ซื้อพลขับธรรมดามาเล่นนะครับ ก็เลยอัพไว้ประมาณนี้ ก่อนที่จะเลิกเล่นไป เดี๋ยว EP นี้ลองหยิบ Phantom มาลองเล่นดูบ้างครับ ก็คิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะยังเล่นอยู่บ้างนะครับ แล้วก็จะเป็น ID ใหม่ๆ ก็หยิบหามาเล่นได้นะครับ แต่ว่าเขาก็เก่งสู้หุ่นใหม่ๆไม่ได้ละ งั้นเดี๋ยวลองเจอกันในเกมนะครับ Phantom ผมจะพอวิ่งไปยิงเขาได้บ้างหรือเปล่า เอาละมาครับ ไป Phantom ขาวิ่ง วิ่งไปยึดจุดแล้วก็วาร์ปกลับนะครับ ประมาณนี้เลย เวลาใช้ความสามารถพิเศษนี่ก็จะวิ่งเร็วขึ้นมาอีกนิดนึง ถ้าเป็น พลขับในตำนานเหมือนเขาจะวิ่งได้เร็วขึ้นหรือเปล่า นานวิ่งได้นานขึ้น เอาได้คิวด้วย ใครเนี่ยมีเกาะด้วยโอ้โหเจ้ามาร์กแน่เลยอ่ะ เข้าไปวิ่งนี่เข้าไปนี่โดนล็อกขานี่เรียบร้อยเลยนะนี่ เดี๋ยวผมไปเอาเสานี้ดีกว่าไม่มีเพื่อนเข้าเสานี้เลยครับสกายลอตเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ เชลเชลเชล ผมเอาเสาแล้วผมต้องแอบกันครับ ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง โอ้โดนแล้วโดนแล้ว โดนล็อกขาครับโดนล็อกขา ลบลบลบโอ้โหดีดกลับมาทำไม ตายเลย กะว่าจะ กลับมาเอาเสาไว้ก่อนยืนเสาไว้ก่อน ไม่รอดครับ มาร์คเซตครับ นี่มาร์คเก่งเชลเชลเชลตัวเมื่อกี้ไปไหน เชลตัวเมื่อกี้ไปไหน เอาเสาคืนเอาเสาคืน โอ้โหเพื่อนยิงแรง เลือดนี่ยุบเป็นน้ำเลยเมื่อกี้แบบว่า เอาโยนหัวไปก่อนครับ เอาหัวไปช่วยยิง ยิงไปครับหัวยิงไป คิว มาร์กนี่ถ้ายืนตำแหน่งนี้ดีก็มีประโยชน์เยอะอยู่ครับ แต่เกาะเขาก็ไม่ได้หนามากนะบางทีก็ แตกง่ายๆเลยครับ ผมดูตำแหน่งกันครับจะเข้าตัวไหนดีมาแล้วมาแล้ว หาบี้เหรอปล่อยพายุเพลิง เดี๋ยวผมไปโยนหัวใกล้ๆดีกว่า โอ้ เจาะเกาะ โอ้ย โอ้ยไม่ไหวครับ เบื่อจริงๆเลยเนี่ยพวกเจาะเกาะเนี่ย เข้ามาเอาเสาก่อนได้ไหม โอ้ยเจอต่อก่ออีกแล้วเบื่อจริงๆเบื่อจริงๆมีเกาะนี่ช่วยอะไรไม่ได้นะ โอ้ยโอ้ยตัวสไลด์ตัวสไลด์ อันตรายอีกแล้วอันตรายอีกแล้ว เซราฟเซราฟ เก็บก่อนจะขึ้นบิน โอ้ ล็อกขา โอ้ล็อกขาล็อกไม่ได้เหรอ Phantom นี่ก็ไม่น่าจะรอดแล้ว เขามาเอาเสาคืนและเสากลาง เสร็จแล้วไปเสร็จแล้วไป นี่ไอตัวนี้เจาะเกาะ ฆ่ามัน ระยะ600โดนนี่โดนสิ ไททันไททัน ภารกิจไททันผม เพื่อนๆอย่ายิงขอผม ตัวนี้ขอผมเหมือนเขาน่าจะหลุดแน่ๆเลยครับหลุดเปล่า หลุดเปล่าทำไมเลือดไม่ยุบอ่ะ โอ้ โดนล็อกขาเขาให้แล้วไง ลูชาดอ แตก ลงมาก่อนลงมาก่อน แตก ไททันตัวนี้ผมก็จะตอนที่ลดราคาผมก็ได้อัพมาแล้ว ตัวใหม่อะตัวใหม่อะ เขามาปลดล็อกแล้วเขามาปลดล็อกแล้วเดี๋ยวผมไปเอาเสานี้ เพิ่มเลือดเพิ่มเลือดนิดนึง เกาะเด้งดีจังเลย ตัวนี้หลุดเปล่าอ่ะยิงก็เลือดก็ไม่เจ็บ เฮ้ยเพื่อนไม่ถ้าไม่ยึดเสาคืนนี่แตกนะครับ แพ้นะครับเนี่ย อุ้ยไปไปมาๆนี่โอกาสแพ้นะครับ ผมว่าต้องเอาเสาก่อน ตัววิ่งเร็วเนี่ยตัววิ่งเร็วเนี่ยก็ตัวเขาเป็นตัวยึดเสาแล้วโอ้โห damage แรง damage แรงมาก โอ้ damage แรงมาก โอเคเอาเสาคืนเอาเสาคืน โอ้ชนะไปนะครับเกือบแพ้นะครับเพราะว่าถ้า late game อีกหน่อยก็เรียบร้อยแล้วครับ เกมนี้ ชนะมาแต่ไททันตัวนี้ก็อัพขึ้นมาก็จะถึกขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ บวกกับปืน ก็ยึดเสาสัญญาณไปได้5ทำ damage ไปได้3ล้าน ก็เมื่อวันก่อนลดราคามา 25% ผมก็อัพนะครับเพราะวันนั้นที่ทำคลิปไปผมไม่ได้อัพเลย ก็อัพเวลขึ้นมา 43 แล้วนะครับ แล้วก็ผมอัพปืนมาอีกกระบอกหนึ่งคือแบ่งเหรียญมาอัพปืนด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นปืนแม่เหล็กใช่ไหมครับที่เวลาใช้งานเวลายิงแล้วเราก็ เหมือนรีเลือดตัวเองได้นิดนึงนะครับนี่ รีเลือด 20% ก็ยังดีนะครับ แต่ถ้าผมมีอีกสัก1กระบอกก็จะดีมากเป็น3กระบอกเพราะผมมีอยู่แค่2กระบอกเอง ขนาดเบต้ากับอัลฟา โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็หยิบ Phantom มาเล่น วิ่งให้ไวครับ ดีดกลับไปเจอ เชลเลยแตกเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ